ฉันจะเล่น Nasus
ไอ้โจ้ ไอ้โจ้
ก็ฉันอยากเล่นนะฉันอยากลองหัดเล่นไปเรื่อยๆฉันเบื่อฉันแบบ ฉันเบื่อการเล่นแอลตอนเนี้ยฉันอยากหาเกมอื่นเล่นนะฉันอยากเล่น Animal Crossing ฉันอยากเล่นโปเกมอนฉันอยากเล่น The Sims ภาคใหม่ในเกมก็สวยนะเนี่ยชุดเป็นเพชรเป็นคริสตัลสีฟ้า
มาดูกู แล้วมึงมาทำได้หรือเปล่า
ช่วยฉันด้วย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  มานี่อีดอกมานี่มานี่มานี่ ช่วยฉันด้วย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  ช่วยฉันด้วยโดนป้อมตีไปเลยอีดอก ฆ่ามันเลยฆ่ามันให้ตายไปเลย เอาแบบหน้าเก็บสแต็กก่อน เดี๋ยวได้เจอกูทุบหลังเลยเราต้องรีบช่วยกันยำเพราะว่ามันจะมีอันติละอีเคลอะ เราช่วยกันยำ ตายไปซะอีดอก จะมาฆ่ากูเหรอ มาได้ป้อมกูเหรอทุบก่อน เป็นโรคจิตอะไรไอ้แคลเราอย่าให้แคลเกิดเราต้องแอนตี้มันไม่ให้มันเกิดตีเร็ว มันได้ไปหรอ ดูเซมันมาอะไรกันเยอะกันแย่อ่ะมันรู้ว่าฉันจะเกิดเนี่ยมันก็เลยมาลมฉันเนี่ย โอเคโอ้ยอีดอกกูยังไม่ได้ของเลยเนี่ย700อีเคลมันได้ของ2ชิ้นไปแล้วรองเท้านาชอ นี่คือฉันโดนกดจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบขอความช่วยเหลือแบบแกล้งๆอะไรเงี้ยคือแบบฉันโดนกดจริงๆนะเนี่ยเวโก้ก็มา โอเค สมน้ำหน้านี่ฉันก็มีเพื่อนเหมือนกันย่า ฉันมีคนมาแกล้งร่อนเหมือนกันย่าฉันอัพถูกไหมอ่ะคือฉันอัพบ่อเนี่ยคือถูกแล้วปะ หลังจากอัพคิวอ่ะคล้ายๆบ่อมอร์กาน่าเลยอ่ะ โอ้ปัง กูได้ shutdown มึงแล้วค่ะ กูได้ shutdown มึงละค่ะ เดี๋ยวเรารอเฝ้ามังกรอ่ะ ยังไม่ได้มังกรสักตัวเลย นี่ อ๋อแฟดไปเลย แฟดไปเลย แฟดไปเลย เออ เออ มันทำไม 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 มันทำไมฮะมันทำไม อยู่ไหน มันทำไม มึงหนีกูไปไหน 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 ฮะ มึงจะหนีกูไปไหนคะ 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 ไล่ทุบหลังให้หมดเลย <laughs> อินแขนมัน บาดเลือดแขนมัน ขอฟาร์มเอก ขอฟาร์มเอก ชีวิตห้ามหยุดฟาร์มค่ะ เคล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 ระวังเคล มึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู มึงมานี่ มึงมานี่ มึงจะไปไหน โดนชะนีลุมตายค่ะ มึงหนีกูมันก็ตายอยู่ดีค่ะ กูไม่ให้มึงกลับ มึงกลับได้ไงวะ ต้องไปช่วยกันโซนอะแต่อีนี่มันจะดัน มันจะมาแบบแอบดันกลางอะ ตายซะอีดอก ไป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  มึงจะหนีกูไปไหน มึงจะหนีกูไปไหน โอ๊ยสะใจอ่ะ มึงหนีกูไปเหรอ ไปเจอกูเลยค่ะ บัตรทุบหลัง600 700แล้วค่ะ ขึ้นราคาแล้ว Oh no ตายไปให้หมด นี่ค่ะ Nasus แทงนะคะ เป็นไงล่ะ ไม่ต้องมองจอ <laughs> ไม่ต้องมองจอก็ชนะได้ค่ะ มัวแต่เล็งแต่อีเคลเนี่ย ไม่ได้สนใจเลยว่าตัวเองยืนทำอะไรอยู่ มองแต่อีเคลเนี่ย ก็ไม่ต้องมองจอก็ชนะได้นะคะ เพราะยืนแทงให้ทีมอยู่ค่ะ ยืนแทงจบๆนะคะ ใช่ ฉันคือแทงผมยาว หรือว่าฉันจะ turn ไปเป็นแทงเดียวอ่ะ เดี๋ยวเราไปบารอนกัน แต่ว่าเราจะยังไม่บวกนะ เราจะต้องดักฆ่าใครสักคนหนึ่งก่อน มานี่ โอ้ย ปังไม่ไหวเลยอ่ะ คือแบบ ฉันภาคภูมิใจที่ฉันเล่นแทงว่ะ ฉันรู้สึกว่าแบบ หรือมันจะเป็นทางของฉันจริงๆอ่ะ คือฉันเล่นโชกะ แล้วฉันก็แบบ อ้วนจิมิแบกทีมได้ แล้วคือพอฉันเล่น Nasus ฉันก็อ้วนจิมิแบกทีมได้อีกแล้วอ่ะ อ๋อ <laughs> คือแบบ